สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆในคอมมูทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนสร้างกระเป๋า Phantom ซึ่งเป็นกระเป๋าของบล็อกเชน Solana นะครับ กระเป๋าตัวนี้จะไว้ใช้กับเกม Tapswap ที่จะเปิดเทรดเร็วๆนี้นะครับ และก็มันมีภารกิจให้เชื่อมกระเป๋าด้วย แล้วก็ต้องใช้กระเป๋าในการ รับเหรียญเพื่อไปขายนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ไปโหลดตัวนี้มานะครับ Phantom เนี่ยครับ Phantom Crypto Wallet โหลดไปแล้วก็เปิดเลยครับ ให้เตรียมปากกากับกระดาษไว้จด seed 12 คำหรือ 24 คำเหมือนเดิมนะครับ สำหรับไว้ backup กระเป๋า ตรงนี้สำคัญเลย ห้ามแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปหรือพิมพ์ไว้ในมือถือนะครับ ให้เน้นจดใส่กระดาษ เมื่อพร้อมแล้วก็กดสร้างกระเป๋าเลยครับ ตรงนี้จะ แล้วแต่เลยครับ ให้กดถัดไปเลย เมื่อกดถัดไป เดี๋ยวจะมีคำศัพท์ 12-24 คำมาให้เราจดเพื่อ backup ครับ เดี๋ยวผม เมื่อกด จดเลข seed เสร็จนะครับ ก็สามารถกดถัดไปได้เลย ให้กดยันยอมรับ แล้วก็น่าจะใช้ได้เลยนะกระเป๋า โอเคครับ ใช้ได้เลยตามนี้ ทีนี้เราก็ต้องไปเชื่อมระหว่างกระเป๋านี้กับเกม Tapswap นะครับ เมื่อเราสร้างกระเป๋าเสร็จแล้วให้ไปที่เกมเลยครับ Tapswap จะเป็นตัวนี้นะ ไหนเนาะ Tapswap หาไม่เจอซะแล้ว แป๊บนะครับ อ๋อ นี่ไง Tapswap นะครับ เกมนี้จะเปิดเทรดสิ้นเดือนนะครับ เปิดเทรดน่าจะหลังสิ้นเดือน แต่คือปิดให้ขุดน่าจะสิ้นเดือนนะครับ ตามข่าวที่บอกมา ใครอยากลองเล่นได้ลองเทรดเหรียญสร้างกระเป๋าก็เล่นได้นะครับ เหลือเวลาอีก5-6 วัน แล้วก็มันจะมีภารกิจให้เชื่อมกระเป๋า นี่นะครับ อันแรก Connect Solana Wallet ก็กดไปเลยครับ เราสร้างกระเป๋าไว้แล้วก็ง่ายนะ กด Go ไปเลย มันก็จะเด้งให้มาเชื่อม ก็เลือกกระเป๋า Phantom มันก็จะเด้งมาหน้า Phantom ให้เราเองนะครับ อันนี้มันจะเชื่อมแล้วนะ อ๋อ กดให้กดเลือกก่อนนะครับ ปุ๊บ บัญชี1 โอเค แบบนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ลอง อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ อันนี้แค่ทดลองเฉยๆ <coughs> โอเค แล้วก็กลับไปที่เกมครับ สามารถมารับภารกิจ รับเหรียญจากภารกิจได้เลยครับ Start Mission กดเช็ค โอเคครับ ได้มาแล้ว 100,000 เหรียญ ก็ไม่ยากนะครับ เกมเหรียญเกมนี้ โอเค ภารกิจเรียบร้อย เกมนี้ก็ผมได้แนะนำไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย